ไปดูการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะซึ่งเป็นการยื่นญัตติด่วนของฝ่ายค้านในการที่จะยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจสิบรัฐมนตรีซึ่งก็รวมถึงนายกรัฐมนตรีด้วยวันนี้เป็นวันแรกนะคะซึ่งทางของผู้นำฝ่ายค้านก็ได้มีการนำเสนอยติไปแล้วตอนนี้เครื่องบินใหญ่กำลังบินชี้เป้าถล่มอยู่เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณณัฐวินทองย้อยค่ะ เชิญค่ะ
ครับคุณอภิญญาคุณธนัญญาครับในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวาระการอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างที่เราทราบกันนะครับว่ากรอบระยะเวลาคือ สิบหกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์แล้วก็จะไปลงมติกันในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ครับซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะครับผู้นำฝ่ายค้านได้กล่าวเปิดยติเสนอต่อที่ประธานเสนอต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับหลังจากนั้นสสพรรคร่วมรัฐบาลนำโดยนายไพบูลย์นิติตะวันนางสาวปรินาไกรคุปต์สสพรรคพลังประชารัฐก็ได้ลุกขึ้นกันประท้วงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยระบุว่าผู้นำฝ่ายค้านมีการกล่าวถึงสถาบันรวมไปถึงจะขัดต่อที่ประชุมสภาด้วยนะครับซึ่งใช้ระยะเวลาตรงนี้ร่วงเกือล่วงกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นครับนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้วินิจฉัยนะครับว่าผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้กล่าวอะไรที่ขัดต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับ โดยก่อนการประชุมนะครับนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรย้ำว่าฝ่ายค้านสามารถอ่านญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีได้ทั้งหมดรวมถึงข้อกล่าวหานายกรัฐมนตรีที่สามารถเอ่ยถึงสถาบันตามที่เขียนไว้ในญัตติได้แต่อย่านอกเหนือจากที่ระบุไว้ซึ่งก็ต้องรอดูการอภิปรายนะครับว่าจะเป็นอย่างไรและก็ฝ่ายค้านจะอ่านข้ามเรื่องสถาบันหรือไม่ก็ได้เพราะถือว่าเป็นญัตติที่สมบูรณ์แล้วครับ
เพราะว่าการตรวจสอบญัตติเนี่ย ได้มีการตรวจสอบกันอย่างละเอียดตั้งแต่ต้น เคยมีการเตือนให้ปรับปรุงไม่ใช่ให้ ไม่ใช่ให้แก้นะให้ปรับปรุงแต่ว่าเมื่อปรับปรุงก็บรรจุให้แต่ว่า ก็ต้องดูครับว่าญัตติที่เสนอนั้นมันมีการพาดพิงสถาบัน ในลักษณะเสียหายหรือไม่ กรณีนี้เป็นการ เอ่ยถึงสถาบัน ไม่ใช่เป็นการ ให้ร้ายหรือทำให้สถาบันเสียหายแต่เป็นการกล่าวให้รัฐบาลเสียหายเดิมเนี่ยเราเตือนเพราะว่า เชื่อว่า รัฐบาลก็คงตอบ หรือไม่ตอบมามันก็ต้องกระทบคนที่อภิปรายด้วยผมก็เลยเตือนตอนนั้นว่า ด้วยความหวังดี ไม่อยากให้ทั้งคู่เป็นฝ่ายผู้อภิปรายและผู้ชี้แจงเป็นจำเลยของประชาชน
ส่วนทางด้านนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านนะครับกล่าวว่าหลายฝ่ายกังวลว่าจะมีการประท้วงตั้งแต่เริ่มการประชุมโดยญัตตินั้นนายสุทินย้ำว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีการพิจารณาและเห็นชอบญัตติโดยไม่ขัดต่อข้อบังคับการประชุมและเชื่อว่าประธานจะสามารถควบคุมการประชุมได้ครับ ส่วนทางด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการอภิปรายวันนี้ไม่ต้องมีการติวรัฐมนตรีเพิ่มเติมแต่ตนเองอาจจะมีการชี้แจงเพิ่มเติมและชี้แจงแทนรัฐมนตรีในบางเรื่องที่ตนเองรับผิดชอบและรัฐมนตรีอาจจะไม่ทราบในเรื่องนั้นครับส่วนทางด้านนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ที่กังวลคือเรื่องของเวลาที่มีไม่เพียงพอในการชี้แจงหากมีเวลามากพอก็จะได้ชี้แจงได้ครบทุกประเด็นครับส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ได้เดินทางเข้าสภาตั้งแต่ช่วงเช้าโดยกล่าวกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นๆเท่านั้นนะครับส่วนที่ประชุมได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีโดยประมาณซึ่งเริ่มต้นการอภิปรายนะครับได้มีสสจากทางรัฐบาลและทางฝ่ายค้านสลับกันชี้แจงถึงญัตติโดยวิปรัฐบาลยืนยันนะครับว่าการอภิปรายจะเป็นไปตามข้อบังคับไม่ใช่การประท้วงเกินไปตามที่ฝ่ายค้านกล่าวหาซึ่งขอข้อกังวลนะครับเรื่องญัตติของฝ่ายค้าน ทางรัฐบาลก็ได้มีการหารือไปแล้วแล้วก็ท้วงติงไปแล้วนะครับโดยฝ่ายค้านไม่มีการแก้ไขญัตติจึงอาจเป็นปัญหาต่อการอภิปรายได้ครับจากนั้นวิปฝ่ายค้านได้รับทราบถึงข้อกังวลที่มีอยู่แล้วนะครับแต่ก็เห็นว่ากระบวนการนี้เป็นไปตามหลักนิติรัฐดังนั้นการไปแก้ไขญัตติตรงที่มีข้อทักท้วงกันก็หมายถึงว่ายติผิดตั้งแต่แรกแต่ไม่ควรไปดำเนินการแก้ไขกระบวนการนิติรัฐหากแก้ไขก็จะมองได้นะครับว่าฝ่ายค้านยืนยันไปแล้วว่ายติที่เสนอที่เสนอมานั้นเป็นไปตามหลักของข้อบังคับและจำเป็นที่จะต้องอ่านตามคำถ้อยคำครับส่วนทางด้านวิปรัฐบาลได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีการเขียนยติที่รุนแรงเช่นนี้และเชื่อว่าผู้นำฝ่ายค้านไม่อยากที่จะมียติในบางเนื้อหาพร้อมยืนยันนะครับว่ารัฐบาลไม่ขัดที่จะถูกอภิปรายและพร้อมตอบคำถามแต่ว่าการทักท้วงนี้เพื่อให้เป็นไปตามแนวทางปฏิบัติในทางที่ถูกต้องครับ ต่อจากนั้นนะครับนายสมพงษ์อมรนิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านได้กล่าวเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งการอภิปรายนี้มีรัฐมนตรีสิบคนที่มีเรื่องของการทุจริตหลายด้านเลยนะครับโดยเริ่มที่นายกรัฐมนตรีมีการบริหารราชการแผ่นดินที่ล้มเหลวไร้คุณธรรมและไร้ความเป็นผู้นำละเลยให้มีการทุจริตท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจของประเทศครับไปฟังเสียงของผู้นำฝ่ายค้านกันครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว ผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถไร้คุณธรรมจริยธรรม ไร้ภาวะผู้นำ ไร้จิตสำนึกและความรับผิดชอบ มีพฤติการฉ้อฉลทุจริต ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริต เพื่อสร้างความร่ำรวยมั่งคั่ง ให้กับตนเองและพวกพ้อง ท่ามกลางภาวะที่ประชาชน ดำรงชีวิตอย่างยากลำบาก และมีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยิ่งทำให้สภาพเศรษฐกิจ ดิ่งเหว ทั้งหมดเกิดจากการบริหารที่ผิดพลาดของตน
จากนั้นนะครับได้มีการประท้วงจากนายไพบูลย์นิติตะวันสสพรรคพลังประชารัฐโดยได้ประท้วงถึงผู้นำฝ่ายค้านนะครับว่ามีการเอ่ยถึงสถาบันครับ
กราบเรียนท่านประธาน ผมขออนุญาตประท้วงในข้อที่หกสิบเก้า นะครับ คือท่านผู้อภิปรายนะท่านผู้นำฝ่ายค้าน ได้กล่าวถึงพระมหากษัตริย์ โดยไม่จำเป็นซึ่งมีเหตุผลกับท่านประธาน การที่ไปกล่าวถึงในตอนต่อมาอีกนะฮะ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ จะทำให้ สถาบันซึ่งทรงอยู่เหนือการเมือง ซึ่งจะต้องทรงเป็นกลางทางการเมือง แล้วก็ต้องระมัดระวังไม่ให้สถาบัน พระมหากษัตริย์ต้องถูกนำไปเป็นคู่แข่งหรือฝักใฝ่ทางการเมืองฝ่ายใดอย่างเคร่งครัด นะฮะถ้ามีวิธีการใดดำเนินการก็จะมีผลเสียหายต่อความเป็นกลาง ดังนั้นท่านผู้อภิปราย ได้นำมาเสนอ ในการจะอภิปรายนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นการทำให้ มีปัญหาที่เสียหายต่อสถาบันดังนั้นจึงถือว่า ไม่มีความจำเป็นครับ
โดยเมื่อช่วงเช้านะครับนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านนะครับก็ได้ระบุว่าวันนี้ในการอภิปรายเข้มข้นตั้งแต่วันแรกอย่างแน่นอนแล้วก็ไม้เด็ดวันนี้นะครับในการอภิปรายถึงนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับต้องติดตามนะครับว่าการอภิปรายวันนี้จะมีการเจาะเนื้อหาถึงนายกรัฐมนตรีอย่างไรบ้างและนี่คือบรรยากาศที่รัฐสภาครับ